ในฤดูกาลต่อมา ดร็อกบาทำได้ถึง สามสิบสาม ประตู ซึ่งเป็นการที่ยิงในพรีเมียร์ลีก ยี่สิบ ลูก ทำให้เขาคว้ารางวัลรองเท้าทองคำพรีเมียร์ลีกไปครอง ดร็อกบายังสร้างสถิติสนามมากที่สุดในฤดูกาลเดียวที่ หกสิบ นัดมากเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์สโมสรเขาจบฤดูกาลด้วยการยิงประตูแรกของสโมสร ในนิวเวมบลีย์ให้เชลซีเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพปี สองพันเจ็ด ฤดูกาลปี สองพันเจ็ด ถึงปี สองพันแปด ครับ ดร็อกบาโดนอาการบาดเจ็บที่หัวเข่ารบกวนและต้องลงเล่นในศึกฟุตบอลชิงขออภัยครับชิงแชมป์แห่งชาติในแอฟริกาทำให้เขาจบฤดูกาลด้วยการยิงได้เพียง สิบห้า ประตูครับหนึ่งในนั้นคือการยิงสเปอร์ที่นิวเวมบลีย์ในนัดชิงชนะเลิศคาร์ลิงคัพที่เชลซีแพ้ไปครับดร็อกบายิงลิเวอร์พูลถึง สอง ประตูที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชิงชนะเลิศครับ และจบทัวร์นาเมนต์นั้นด้วยใบแดงในนัดชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การมาของผู้จัดการทีมใหม่อย่างลูอิส เฟลิปี โกลาลี ในฤดูกาลปี สองพันแปด ถึงปี สองพันเก้า มาพร้อมกับความคาดหวังที่จะทำให้เกมรุกของเชลซีมีคุณภาพขึ้น แต่ดร็อกบายังคงถูกรบกวนจากอาการบาดเจ็บทำให้เล่นไม่ได้อย่างที่เคยแม้จะทำประตูเบิร์นลีย์ได้ในคาร์ลิงคัพเขากลับโดนลงโทษห้ามแข่งถึง สาม นัดจากการฉลองประตูที่ไม่เหมาะสมเมื่อกู๊ดฮิดดิ้งเข้ามาคุมทีมตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ ดร็อกบาก็เรียกความเก่งกลับมาได้อีกครั้งด้วยการทำประตูสำคัญให้ทีมหลายครั้งครับ แต่ก็ต้องพบกับเหตุการณ์พลิกผันอีกครั้งในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศกับบาร์เซโลนาหลังจากเชลซีตกรอบด้วยประตูในช่วงทดเวลาของเอียนอิงเนสตาครับ ดร็อกบาแสดงความไม่พอใจคำตัดสินของทอมเฮนนิงเฟโบทำให้ถูกลงโทษห้ามแข่งสามนัดในฤดูกาลหน้าในนัดชิง เอฟ เอ คัพปีนั้น ดร็อกบาทำประตูตีเสมอเอเวอร์ตันซึ่งเป็นประตูที่ สี่ ของเขาจาก สี่ เกมในนิวเวมบลีย์ครับ การทำคนเดียว สอง ประตูในนัดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบ เป็นสัญญาณที่ดีว่าด็อกบาน่าจะรักษาฟอร์มการเล่นจากช่วงท้ายฤดูกาลก่อนไว้ได้ คาร์โล อันเชล็อตติวางแท็กติกให้ด็อกบาและอาเนลกาได้เล่นคู่กันทำให้เขายิงได้ถึง สิบแปด ประตูจาก ยี่สิบเอ็ด เกมในช่วงคริสต์มาสและจบฤดูกาลด้วยจำนวน สามสิบเจ็ด ประตูรวมทุกรายการช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและด็อกบาคว้ารางวัลรองเท้าทองคำไปครองประตูชัยเข้ามาใน เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศยังช่วยให้เชลซีคว้าดับเบิลแชมป์ฟุตบอลลีกและถ้วยได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด็อกบาได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปีฤดูกาลโดยแฟนบอลอีกด้วยครับ